ย ทำไมสวยจังเลยเนี่ย น่ารักจริงๆ ว่าไงคะ สวยๆเลยเนี่ย เขาดมหาอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาดมหาอะไรอ่ะ
ดูไงดูหาที่ลงไง
อืม เออผ้า
อยู่ไหนป้าเช็ดได้มั้ง
เออเช็ดเช็ดเช็ดให้เขาอยู่แบบนิ่งๆอย่าไปนะลูกนะอย่าไปนะมาทางนี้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 ลูกทางนี้ทางนี้เลยทางนี้ทางนี้อ่ะน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักจริงๆเนี่ย เป็นเด็กน่ารักที่สุดในโลกเลยเนี่ย เนี่ยสวยมากเลย เนี่ยรอๆเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โห ฟูฟูไกลนะฟูไปไกลเลยนะ อย่านะ อย่าใกล้นะ
ตัง
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้
ตังนี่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  ตาตัง
ทางนี้ลูกทางนี้เร็ว
นี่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 ตรงนี้ลูกเห็นเห็นแล้วเห็นหมาแล้วเห็นหมาแล้วตัง
อืม ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ เร็วทางนี้ลูกมา อืม เด็กดีมากเลยเนี่ย เอาเป็นเด็กดีมากเลยเนี่ย น่ารักจังเลยเนี่ย สวยๆเลย เขาจะหาทางลงใช่ไหม
อืมหาทางลง
หนูจะลงไปไหนลูกหนูจะลงไปไหนหนูจะลงไปไหน
ตัง ตังมานี่เลยมานี่เลยเร็ว
อย่าถอยไปถอยมานะ
นี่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 
ไปทางโน้นไปลูกไปไปอย่าถอยไปถอยมานะลูก
มานี่เร็ว อันนี้อันนี้
อื
มันจะหาที่ลงไม่ใช่อะไรอ่ะ
ม อืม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  อุ้ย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 เป็นเด็กดีมากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าไปนะลูกอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะลูกอย่ากระโดดอย่ากระโดดหันหน้าเออใส่กล้องเลยเราสวยๆเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อง
นี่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  นี่นี่ อันนั้นนั่น ตกตก
น้องน้อง
มานี่มานี่
น้องน้อง โอ้ย โอ้ยลูกคอย ลูกคอยตกเฮือน มัวแต่ถ่ายคลิป
ตัง
อะตึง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 
ตังนี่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 
อะตึงตึง
ทางนี้เร็ว
เอออะอะไรอ่ะ
เอาเอา
อะไรอะลูก หนูไปกินอะไรเข้าหนูจึงเป็นแบบนั้นน่ะ
ตัง
ฮะ
ตกไงงง
อ๋อเขาตกแล้วอ่ะไอ ไอลิ้นปากเขา
ลิ้นเขาจะกระแทก
เออ
เอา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 
เอาเป็นยังไงเป็นยังไงนี่เอาเอา
ตกนะเอาเอาถอยไปตกนะ
เอาตกอุ๊บเลยนะโอ้ยสวยมากเลย
เดี๋ยวตกอีกลูกเออ
อืมอืมอย่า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 
เดี๋ยวตกลูกตก
อย่านะอย่านะลูกนะนะอย่านะเออนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆภาพสวยมากเลยโอ้ย
นั่ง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 เออนั่งเลย
เขาตกลงกระแทกแล้วปากเขาไม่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 
อย่า
อย่านะลูกอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า
ไม่อยู่สุขอ่ะ
อืม อืม อืม